วันนี้เราจะมาล่าท้าผีกัน
ลาท้าผี
อันนี้อ่ะอันนี้ อันนี้ อันนี้เลือกแมปยังเนี่ย
อ่ายังเลยฮะหัวหัวห้องครับ
อ้าวยัง
ไม่เลือก หัวห้องเลยครับ
หัวห้อง
<laughs>
หัวห้องเลยครับ
เอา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 แบบไหนเอาแบบไหน
แบบไหนได้หมดเลยฮะเราเราไม่เกี่ยงครับเรา
เรา
โอ้
เราชอบ
เอาแบบ
โห
เอาแบบง่ายๆครับ เอาแบบง่ายๆครับผมกลัวผี
เอาแบบเอาแบบ
เอาแบบง่ายๆอันไหนมัน
เอา
เอา
ง่ายเนี่ยลืม
ง่ายๆแต่ใหญ่ๆโอเคป่ะเอาเอาเอาแบบเล่นๆนี่ไอ้บ้านบ้านหลังเดียวลุง
warm warm up ก็ได้ครับ warm up ก่อนหา
อ่า
เออ
หาหาแบบ
เอา warm
warm up เอา
warm up ก่อน
up ก่อน
เอาเอา street house road house หรือว่า farmhouse
อ่าฟาร์มเฮาส์ของอร่อยทุกเช้าครับ
น่ะพูดถึง
ฟาร์มเฮาส์ต้องมีนมข้นนะฮะ
อ่า อย่าลืมนะครับไปติดตามฟาร์มเฮาส์ Vtuber ด้วยนะฮะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> ไม่ใช่
เอ๊ะ เขา
อินเตอร์ไหมโหมดไหนอินเตอร์ปะ
เขา เขาจ่ายป่ะดิ
อินเตอร์นี่มันมันระดับไหนวะ
อินเตอร์น่าจะยากสุดนะฮะอินเตอร์น่าจะ
อินเตอร์มัน
น่า
เป็น
ก่อน
จะยากสุด
ยากสุด
ก่อน pro อะครับ
ยากกว่าโปร
อ่ะ อ่ะลองลองดูลองดูจำไม่ได้เหมือนกันนะ
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่เล่น
มันมัน
ต้องดู
นานแล้วเนี่ย
ถือว่า
มันจะเป็นง่ายสุดเป็น amateur แล้วก็อินเตอร์แล้วก็ pro อะ
อ๋ออินเตอร์กลาง อินเตอร์กลางแต่ไปกลางๆมากลางๆไป
อินเตอร์กลาง
เราเอาไปกลางๆเดี๋ยวค่อยไป
กลางก่อนก็ได้นะ
X Expert เลยนะเฮ้ยต้องบอกก่อนนะว่าเออ
โอ้
ในเมื่อพี่กิตมาแล้วเราก็อย่าลืมโปรโมทวันพีชเลดฟิล์มด้วยนะครับผม
โอ
เออ
ไปดูด้วยนะครับผมนะฮะสุด
้ ไปดูวันพีซกันด้วยนะครับ
ไปดูวันพีชกันด้วยนะครับผมสุดยอดมากครับ
ไป
อ่าใช่
ไปพรุ่งนี้พรุ่งนี้เลิกงานพรุ่งนี้เลิกงานผมซื้อตั๋วพารากอนดูเลยดีกว่า
เฮ้ยไปดูยังครับว่าผม
เอ้ยนั่นแหละครับไปยืมไปดูกันนะนะครับมีที่
เออ ดูภาค
<laughs>
ยืมไปดูแล้ว
ไทยก็ได้ดูดูซับไทยก็ได้ครับ
เฮ้ยผมผมดูผมดูภาคไทยผมดูภาคไทย
เฮ้ยรู้ว่าพี่เสียงอะไร
อ่าดูภาคไทยมาแล้ว ผมผมรู้ครับแต่ผมจะบอกว่าพี่กิตผมรู้สึกไม่ใช่เสียงพี่กิตอะ
<laughs> เสียงแป้งก็ไม่เหมือนแป้งเลย
มา
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลยหรือว่าตอนแรกนึกว่าพี่พี่เสียงพี่แป้งเป็นอุตาเหรอไม่น่าจะใช่ไม่เปลี่ยนกับเขาบอกว่าเขาเป็นอุตานี่เฮ้ยยังไง
เออ
ใช
อ่ะ
่
ถ้างั้นถ้างั้นพรุ่งนี้ผมแวะไปดูพารากอนเนาะมาพี่โยยืมหน่อย
ของ
เฮ้ยยืมอะไร
อ้าว
<laughs>
เหลือเหลือเหลือแบร์แบร์ยังไม่ได้กด
อ๋อโอเคโทษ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 
แต่ไม่กดนะ
ไปละ
วันนี้เราจะสุภาพครับเนื่องจากว่าเรามีพี่กิตมาเราจะสุภาพจริงๆนะครับ
อือหือ
ครับ
อุ๊ยฉันไม่เชื่อหรอก
เชื่อผมดิ ลุงได้จับผมมากี่ปี
ไม่กี่ถอนหายใจเลยอะ
โธ่
เปล่าเปล่ากินน้ำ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 
อ๋ออ๋อ
กระดกน้ำกระดกน้ำ
จบแล้วจบแล้ว
เอ๊ะ
รอคนรอคนสองคนฮะเหลืออีกสองคนฮะ
ใครครับใคร
ไว้จะพวกจะพวกช้า
ทำไมไม่ใช้ เอส เอส ดี ครับ
ผมก็ไม่มีเอส
อ่ะ
เอส ดี แต่ผมโหลดเสร็จแล้ว
ยังไงเนี่ย
เหลือเหลือโยชิคนเดียวยังไม่เข้ามาเลยเนี่ย
เออ
ไม่นะ
เออเนี่ย
แย่
เอ๊ะยังไง
โหลดนิ่
มากเลย
เอ๊ะยังไงเนี่ยคนคนมี
งอยู่เลย
เอส เอส ดี เขายังไงเนี่ย
ผม
อุ๊ยอุ๊ยเอ้าเดี๋ยวนะแล้วแล้วแล้วสองคนนี้ตัวละครเหมือนกันด้วยงงนะเนี่ยใครเป็น
อ้าว
อ่าพี่กิต
ไม่ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าเป็นร่างแยกแล้วนี่ใครเนี่ยพี่กิตป้าหรือใคร
ฮะ
อะ
ผมมาตัวเดิม
ฉันฉัน
ไม่ใช่
ผมมาตัวเดิม
พี่อยู่นี่ พี่อยู่นี่
ตัวไหนตัวไหน
หน้ารถหน้าประตูรถนี่
อ๋อพี่กิตเป็นผู้
อ๋อ
พี่จะหน้าโน่นโอเค
หญิง น่าจะแบร์แล้วอย่างงี้
ผมอยู่นี่ผมตัวดำ
ไม่ใช่ไอ้ นู่นนู่นนู่นเสื้อเสื้อดำเสื้อดำ
อ๋อตัวเดียวเอาเอาเอา ลุงสงสัยเราเป็นพี่น้องพรากจากกันอ่าเซลฟี่
กล้อง
เรามาดู quest กันก่อนดีกว่าว่ามัน quest อะไรบ้างเนี่ย
โอ้ มีให้ผีหยิบเกลือครับผม แล้วก็ให้ผีชน motion sensor นะครับ แล้วก็ให้สมาชิกของท่านโดนผีหันนะครับ
โดนผีหลอก
อือหือ
นั่น แหละครับ
My God
และผีมีชื่อว่าคิมฮอลแลนด์ที่ไม่ใช่ทอมฮอลแลนด์นั่นเอง โอ้โห
พิมพ์ฮอลเลย
โอ้ย
ญาติกันปะเนี่ย
มันเพื่อนกันมันมันมันโอ้นี่คนเกาหลีนี่
สงสัยจะเป็นสงสัยจะเป็นญาติทางหากี
คนเกาหล เออ
โอ้โห
เอา
อ่าครับเตรียม
ไม่ได้
วางผิด
อุปกรณ์
วางผิดวางพื้น
คือไม่ได้เล่น
เราเตรียมอุปกรณ์งานช่างของเราเลยดีกว่า อ่า ไฟฉาย ทำไมโมเดลมันเปลี่ยนไปหมดเลยเนี่ยไฟโอเค
เออมามามาผม
เออไม่ได้เล่นนานนะงงแล้วเนี่ย
นี่เลยลุงเอ่อ
กดแล้วมั้ง ลืมแล้ว
ดับเบิลยู เอส ดี กด Ultimate เอฟ โฟร์ ออกเกม
เฮ้ย
ได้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 
อย่างนี้ก็ได้
<laughs>
อย่างนี้ก็ได้
ภาพรู้สึกชัดขึ้นนะมันรู้สึกว่าผีจะน่ากลัวขึ้นนะเนี่ย
อันนี้อันนี้ที่ผมเห็นประกาศคร่าวๆนะเห็นเขาบอกประมาณปีหน้าจะมีอัปเดตเปลี่ยนโมเดลผีใหม่
ใช่ นี่ไงเรามาเล่นส่งส่งท้าย
เอาเฮ้ย
หนึ่งจุดหนึ่ง ไง เพื่อตอนรับหนึ่งไอ้สองจุดหนึ่งไอ้สองจุดศูนย์
ไป
อ่าฮะ
ไปไม่รอ ไปไม่รอ
เปิดไฟเปิดไฟตั้งตั้งกล้องแล้วตั้งกล้องแล้ว
ตั้งกล้องเลยเหรอเอาผมไปดูห้องครัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวโทษโทษโทษ
อ๋อนึกว่าผีตกใจ
อ่ะ
ตัว
อ่ะ
เฮ้ย
ดำเมี่ยม
ห้อง
ตกใจกันเองซะนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
ห้องครัวนี่อุ่นมากครับผม ใครอยากชอบอุ่นๆ ห้องครัวนี่จุดที่ดีเลยครับ
ผมว่าข้างผมว่าข้างบนว่ะ
อุ่น ข้างบนใช่ไหม
ผมว่า
กำลัง
ผมคิดว่าข้างบน
เดินหาออฟ
นำหาออก
ใช่
Motion
มา
ที่เป็นที่เป็นอุลตร้าแมนน่ะ
sensor
ผมผมโซโล่ข้างบนนะครับ
อ่ะอุลตร้า อุลอุลตร้าแมนมาไงวะ เฮ้ยอย่าพูดดิผมอยากดูชินอุลตร้าแมนอยู่
อยากไปดูเหมือนกัน
นี่ชินอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนที่มีอุลตร้าเป็นนางเอก
Hello Are you here?
อุลตรามัง
หา
<laughs> อุลตร้าแมนอ่า ห้องนอนรู้สึกว่าจะยังไม่มีอะไรนะ
อื
ฝั่งด้านบน
มมันมีสาม
โอเค
เงียบ
ชั้นงั้นลองไปดูชั้นสามกันฮะ
ข้างล่างเงียบมาก
ผมว่าชั้นสามแน่ๆเลยว่ะ
มีความเป็นไปได้
มีสามชั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับมีสามชั้นฮะ
อ่า คนคนเรื่องนี้เขาเลือกได้ดีจริงๆ
เอาก็เห็นบอกเอาเอาฟาร์มเฮาส์อ่ะก็เลือกให้
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
โอ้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 แล้วห้องบนหลังคาเลยบนหลังคาเลย
ฮ่าฮ่า เอ๊ะแต่ทำไมตอนนี้มันสี่
ไปชั้นบนนะ
แต่ชั้นบนนี่อุณหภูมิต่ำมากครับ อยู่ที่ประมาณหกถึงเก้าองศาครับ
ต่ำ สาม
ต่ำสุดคือสามฮะ ตอนนี้
สี่
อ๋อ
โอ้
เอ่อ
เราจะมาคำหาผี เอ่อ
Evidence อุณหภูมิอ๋อจะไม่ใช่ไม่ใช่ freezing เนี่ย
ยังครับยังไม่ freezing ฮะ
เดี๋ยวไม่ฟีดนะยังไม่ฟีดแต่มีลางสังหรณ์ครับว่าข้างบนแน่นอนฮะ
ไหน
อ่า
ดู
คุณคุณแบร์เอาอ๋อไอ้นี่เอาวัดอุณหภูมิอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมเอา
ใช่ใช่ใช่ผมวัดอุณหภูมิอยู่
เอ่อ อี เอ็ม เอฟ วัดให้แล้วกัน
ผมผมกำลังวัดไข้ผีอยู่ว่าผีเป็นโควิดหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออฟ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 ตรงนี้เลยนี่นี่นี่ตรงนี้เลย
ฮะไหนออก ออกอะไรเอาปองศักดิ์ใช่ไหม
ใช่ใช่ออฟออฟเนี่ยตรงเนี้ย
เออเออ
คนละออฟ
ร้องเป็นกบเลยออฟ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 
คนละออฟคนละออฟ
ตรงนี้เลยเนี่ยหน้าหน้าตู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าตู้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตู้เลย
มันมันต่ำสุดที่สามอ่ะ
เอ้ยลุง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 ไป
ผมอยู่นิ่งๆ
เอานี่นี่นี่มันอยู่ตรงนี้แล้วนี่นี่มันอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้เนี่ย
ยืนตรงหน้าตู้ ไหนไหนไหนอุ้ย
ออฟอยู่ตรงนี้แล้ว
ทำไมผมไม่จับไม่มีคลื่นสนามแม่เหล็กอ่ะฮัลโหลผี
เนี่ยนั่นแหละ
โยกิฟอาตาไซ
เอ้ยไดจิมัสกา
มันวางยังไงนะอ๋อเอฟ
อ๋อมัน
เป็นเล่นนาน
อีปาเดอร์เซ่
<laughs>
ไม่
โอ้
ไม่ต่ำกว่านั้นเลยอ่ะมันมันสุดต่ำสุดแค่สามสี่เองฮะ
แสดงว่าได้แค่นั้น
ตั้งกล้องไป let's go เอ้ยเดี๋ยวผมเอา spirit box ไปด้วย เรื่องการถ่ายภาพผีคุยกับผีไว้ใจผมได้
มาเลยครับ
ผมโยชิ Speak to the Spirit บริษัทกำจัดผีติดต่อได้ครับผมที่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
เออทำไมมองไม่เห็น Ghost Orb เลย เฮ้ย
อุ้ย
เมื่อกี้อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
นี่นี่ตรงนี้ครับตรงนี้
โย โย่
เกิดอะไรขึ้นครับ
ผมเห็นออฟมันอยู่ตรงเนี้ย ตรง
Are you here?
อ๋อโอเคโอเคเห็นแล้ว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 
เฮ้ย มันโยกเก้าอี้เหรอ
เห็นกด
ใช่ สอง
เฮ้ยเฮ้ยท่านเท่าไหร่เท่าไหร่
สองสองครับสองครับ
สองเหรอ ไอ้หน้าที่ Is that you? Are you here? ไม่ตอบ
motion sensor ต้องเอาขึ้นไปข้างบนนะ
ยังไม่ได้ขึ้นเลย
เปลี่ยนปะมันมันมันมาอยู่ตรงนี้แล้วอะ
Give us a sign อุ้ยเหี้ยแม่งไซจริง
ฮะ
โอ้
ฮะ
ๆไม่ได้ไซผีนะคนคนคนกดสนับสนุน
โหนี่
<laughs> แล้วจะปล่อย
โถ่เอ้ย
ไม่ไม่แล้วแล้วประเด็นคือปล่อย spirit box ทำไมอะเนี่ย
ตกใจดิ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามให้อ่า
มันอยู่ตรงนี้ครับตรงที่ผมวางเนี่ย เนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ย
ไม่ตอบเอ้ยเดี๋ยวนะผม
เอาพี่กิตอยู่ไหนอะ
ผมวางกล้องไว้ไหนอะ
อะ
กิจอยู่ที่รถใช่ไหม
กำลังเดินขึ้นไปครับผมมาเอา ของมา
โอเคครับ
อ๋อ
โอเคเฮ้ยอย่าลืมโรยเกลือด้วยนะครับ วัน นี้
Talk to me.
ใช่
วันนี้เราจะมาทำผีย่างเกลือกันนะครับ
Where are you? เอ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มันตอบมันตอบมันตอบ
เฮ้ยมันตอบ
มันไม่ได้ตอบ
เอามีสปิ
ไปละ
spirit box นะมันตอบสดเลยอะ
ไปแล้ว
เออมันตอบสดได้ยินได้ยินกับหูเลยนี่
ไป ได้ยินเลยครับ
แปลว่า
Behind you Behind กู ฮัล โหล
behind you ไปแล้ว
มันบอก มันบอกเหรอ
ใช่มัน behind ผมเนี่ย
เออมัน มันตอบเลย
งั้นก็มี spirit box
มันตอบสดแต่มันไม่ไม่ตอบผ่านเครื่องวิทยุอ่ะ
อ๋อตบ
มันมันไม่ได้ตอบผ่าน
มันตอบสด
เออ
เครื่องอะฮะมันตอบสดอะใช่
ผีตอบสดสุดยอด
เออ
มันชอบสดนี่หว่า
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นโยไกป่ะ
เฮ้ย
ไอเดี๋ยว
แบร์กับผม
เออเออ
เหลือสี่สิบกว่า
ยูวอนผักสดไหม ฮัลโหลอย่าปล่อยผมไว้ข้างบนคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปครับทีมงานกำลังไปครับ
เอ้า
เรากำลังไปคุณแม่ทำใจนิ่งๆให้ทีมงานกำลังไป
เออ
สัญญาณ
ด้วยครับเดี๋ยวผมโรยเกลือตรงแถวๆบนไดแล้วกันโน้ตจะได้รู้ว่าผีเหยียบหรือเปล่าจุดหนึ่ง
ใช่ครับ
โอ้โหไม่เห็นเกลือ <laughs> วางไปแล้วนะ
เหยียบ
เอ้ย
อุ้ย
เกลือเรียบร้อยครับผม
ทำไมมันเหยียบมันเหยียบ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเหยียบแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ซาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเหยียบแล้วอ่ะ
ซาวดัง
ผีผีผีเดินชนผมต่อยไหม
แล้วมันเดินชนได้ด้วยเหรอ
เดินชนได้ครับเดินชนได้
ผีผีชนผม
เฮ้ยมันอัปอัปเดตใหม่มันเดินชนได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
โอ้โห
ผีชนผมเมื่อกี้เนี่ย
พี่
เฮ้ย
พี่
ไร
เหยียบต่อหน้าเหยียบต่อหน้าผมเลยคืออะไรวะเนี่ย
อะ เฮ้ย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  You who hunt this place in the name of the Lord, I command you to go back to where you come from.
คนละเกม
อืม
เอ่อ
<laughs>
talk to me โอ้
เฮ้ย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 
ไหน
หันหันหัน
ไหน
โอ
โอ้ย
หันหันหัน
เออ้ ในนามพระเยซูผมลาก่อน
หันหรือเปล่า
อ้าว
แหละ
อ้าว
อ้าว
อ้าวมีคนโดนบีบคอหนึ่ง
เรียบร้อย
นี่ไงไปไปไล่มันดีนักนั่นน่ะมันบอกว่าคนละเกม
เรียบร้อย หน้าบันไดเรียบร้อย
ตกบันไดไปเลย
เรียบร้อย
เฮ้ยอะไรดังวะ
หน้าบันได
พี่กิตผมว่าเราควรถอยไหมพี่
เออกลับมาก่อนกลับมาก่อนแบร์แบร์เหลือสิบเอ็ดแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวนะนี่เราเล่นโหมดปานกลางใช่ไหม
หมดกลางเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่
หมดกลางหมดกลาง
โหมดกลางทำไมผีดุจัง
แบร์แบร์กลับมาก่อนพี่พี่กิตด้วย
กำลังไปครับกำลังไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา
ได้ยินเสียง
อ้าว
อ้าวมันล่ามันล่า
อ้าว
ฮะ
อ้าว
ฮัลโหล
ใคร
โอ้ย
ใครออกมาไม่ทัน
ฮัลโหล
ดุปะเนี่ยตัวเนี้ย
You hunt this place in the name of the Lord
เออ I command you to go back to where you come from ไม่น่าลองเลย
โอเคประตูเปิดประตูประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
โอเคครับ
มันเลิกแล้วครับมันเลิกแล้ว
ไป
เฮ้ย
ไม่
เร็ว ไปเร็ว อ่ะประตูบัก
อะยังไงเนี่ย
เออตอนนี้ quest เสร็จไปสอง
เฮ้ยเอ้าประตูพังไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไหน
เฮ้ยประตูพังประตูพัง
มือหนัก มือหนักไปหน่อยมือหนักไปหน่อย
อุ้ยทำไม
ประตูพังได้ด้วย
โอ้โห
มือหนักไปหน่อยขอโทษครับ
เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าแบบ
ประตูพัง มันคือบั๊กกันแหละ
มันคือบั๊กครับบั๊กเก่า
เยี่ยมไปเลย
นั่นน่ะสิ
เพิ่งมาเห็นตัวเอง
ตอนนี้เราเราได้หลักฐานอะไรแล้วบ้างเอ่ย
ผมผมเพิ่งมา
ไม่ได้อะไรเลย
ผมเพิ่งมาเห็น
มี Spirit Box กับ Ghost
กดออก
ออฟมา
กดออฟ
Ghost Orb
กดออฟครับ
โอ้โหตัวเนี่ยแมมแมมทั้งนั้นเลยมีแม่มีโยไกแล้วก็มีโอเอเอ่อโกโก
โอ
on
โยโตตัวอย่าง
Onryo on Onryo Onryo
อ๋ออ๋อออนเรียวออนเรียวที่
ออนเรียว
เดียว
ไม่ใช่ออนเนียนใช่ไหม
ไม่ใช่
ออนเนียนนั่นมันหัวหอม ออนเนียนนั่นมันหัวหอม
อยากหั่นใช่ไหมหัวหอมเนี่ย
เออหั่นแล้วทอดเลยชุบแป้งทอด
เออผมกินยาก่อน
สมุดเอาไปยังเอาไปแล้ว
สมุดสมุดไปวางแล้ว
สมุดสมุดวางนะครับ
อ่าควรกินยาหน่อยนะ
ผมผมกินยาเพิ่มเพิ่มสมองก่อน
เออเนอะ
กินยาบำรุงสมองเพราะผมไม่มีสมอง
เดี๋ยว
อุ้ย
มีชีวิตได้ยังไง
คือคือคือเล่นเองแล้วก็ตบเองเลย ไม่รอด้วย แบร์ไม่กินเหรอ
ฮะผมกินไปแล้วกินไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ๋อ
ฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนอ่าใครก็ได้มาดูสมุดหน่อยครับผมเห็นผีเขียนอะไรบางอย่างแต่
อะไร
เดี๋ยวผม
ไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรเปล่ามาดูหน่อยฮะ
มาเดี๋ยวผมไปดูเองย้อน
มันเขียนปะใช่ปะ
กับดอท
ไม่ได้เขียนเนาะ
ไม่เขียนครับไม่เขียนไม่เขียน
แปลว่า แปลว่ามัน texture bug โอ้
texture bug
โอ้
ไม่เขียนไม่เขียนสมุดโล่งโจ้งเลย
อุ้ย
ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน ไปถ่ายศพถ่ายศพถ่ายศพได้ตังค์ได้ตังค์
ไอ้ศพ
ครับใส่สอบเลยครับ
นี่เป็นดอท
เฮ้ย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 
อะไรอะไรอะไรมันโยกมันโยก
เก้าอี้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 
ไอ ไอ you want me
โยกย้าย
if
โยกย้าย โยกย้ายสะโพกโยกย้ายโยกย้ายโยกย้ายโยก
if you want me
อืมไปดีกว่า
ย้ายสะโพกโยกย้ายโยฮู
เอ๊ะแล้วอย่างนี้ประตูหน้านี่มันจะปิดให้เราไหมเนี่ย
ประตูหน้าเหรออ่ามัน
ไอประตูที่มันพังแล้ว
เออ น่าจะปิด <laughs> น่าจะปิดนะผมว่า
ประเด็นคือผมกลัวว่า
อ้าว
Ghost Orb ที่เราเจออาจจะเป็นของปลอม
อืมผมจะคุยผมจะคุยกับ
ของปลอมเหรอ
มันมี
มันต่อดีไหมเนี่ย
มันมันมีนะพี่กิตแบบ Ghost Orb อะของของมิมี่มันจะเป็นการปลอมขึ้นมา
เฮ้ย
อ่าไอ้ไอ้ mimic อะรู้แต่ตรงนี้มันไม่มี
อ๋ออ๋อใช่
mimic เลย
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเห็นดอทปะ
ฮะ
อืมอืม
อ๋อผมเอง
วิ่งมาวิ่ง
ผมเองผมเอง
เอาหาเพื่อน
แล้วแล้วประตูพังนี่ปิดยังไงวะเนี่ยมันผีจะออกมาข้าง
เอ้ยเอ้ย
เพื่อน
นอกป่ะเนี่ย
ปล่อยไว้ก็ได้พี่
เพื่อนวิ่งก็ขึ้นเหรอดอทอ่ะ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูลุง ผีรู้
อ่าวิ่งดิวิ่ง
เฮ้ย
ปิ๊ด
วิ่งผ่านดอทหน่อย
ตืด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  เนี่ยว่างวิ่งผ่านตรงไอ้ตรงบันไดเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้โยชิใช่ไหม
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
ใช่ผมเอง
ไหนอะ
ผมเห็นอยู่เนี่ย เมื่อกี้เห็นว่าแบบ
สี่ สาม
ไอ้นี่มันเครื่องถ้าเกิดวิ่งผ่านเซนเซอร์ดังแต่ DOTS ดังด้วยเหรอ
ดอทดอทมันมันเห็นเป็นตัวครับเห็นเป็นตัว
ดอทเห็นเป็นตัวเลยครับ
ตอนมันเห็นเป็นร่างฮะเป็นเป็นร่างคน
เออ
อ๋อ
เออ
สี่
<coughs>
เอาจริงดิ
ว่า
มายืนตรงหน้าคุณเนี่ยนะ
ฮะ
ผมเพิ่งวางไอ้นี่ไปนะเกลือเนี่ย
มันเหยียบแล้วเหรอ
เหยียบตรงหน้าผมเลยเนี่ย
มันต่ำสุดประมาณสอุ้ย
โอ้ยหันหันหัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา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 
โอ้ยมันมันอยู่ตรงมันอยู่ไหนวะโอ้ยผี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 อินตัวโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ผีโยคะ
โอ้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 อ้าว
เอาผีโยคะผีโยคะ
มีใคร
ผีโยคะ
ไป
ผีโยคะผีโยคะ
ผีโย
แล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วพี่กิตพี่กิตใครวะน่ะแม่
อ้า
ไม่รู้พี่อยู่ในรถพี่อยู่ใน
เรียบร้อย
บายบาย
รถไม่รู้
เอาไปแล้วสอง
บายบาย
สองลาย ลายที่สองเรา
อ้าว
แม่งเอ็นตัวมาเป็นคอนจูริงเลยฮัลโหล
เอาพี่
ลุง ฟันกลางจริงดิ
มันผ่าน
เวรกรรมเออปานกลางแล้วเนี่ย
ไม่
กลางจริงดิ
อินเตอร์
ไม่แล้วประเด็นคือตายที่เดียวกันด้วยนะ
อินเตอร์มี
ตายที่เดียวกันเลยนี่ไงบอกแล้วคอนเทนต์แมวกับหมี
หน้าบันได หน้าบันไดที่เดียวกันเลย
โอ้โห
เอ้าเดี๋ยวนะเมื่อกี้กูเดินชนผีอะไรวะเนี่ย กลับ เดาก่อนไหมฮะเดา
เดาไหมเดาไหมเราเดาไหมเดาเลยแล้วกันผมผมคิดว่าเป็นแม่ผมคิดว่าเป็นแม่
อืมผมก็ว่าแม่
อืม
ผมว่าแม่
มันมันดุมากเลยอ่ะ
ผมว่าแม่แม่มันค่อนข้างดุเป็นพิเศษ
มันเขียนช้าอ่ะเขียนช้า
ลายมือไม่สวยหรือไม่เขียน
ไม่กล้าเขียนนะลายมือไม่สวย
อ๋อผมรู้แล้วที่พี่โยเห็นมันเป็นยังไง
ออน
ถ้าเกิดเป็นดอทก็จะเป็น
ออน
มันมันเหมือนมันเอามันเหมือนมันเอาเล็บเขียนสมุดอะแต่มันไม่ใช่เอาปากกาเขียน
โยไค เนาะเห็นเป็นเล็บเหรอ
ออน
คือคือมันเป็นรอยไอ้เนี่ยฮะเป็นรอยแบบ
รอยไม้
เคยเคยเห็นไอ้นี่ไหมเคยเคยลองเอานิ้วกรีดกระดาษเล่นไหมมันเป็นรอยแบบนั้นเลย
อ๋อแต่มันมันหลอกเราเลยใช่ไหมแบบว่าเฮ้ย
ใช่
แล้วใครผ่านเซ็นเซอร์จังเลยเนี่ย
ผมเองผมเองครับ
เออ
ผม
ผมเอง
ผมเนี่ยแหละ
โอ้โห มันมันเขียนใช่ไหม
เอ้ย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 วิทยุ
ไม่ไม่เขียนครับไม่เขียน
วิทยุเปิดมันเปิดวิทยุเอง
เฮ้ยมันฟัง The Ghost เหรอ
เอาแล้ว
อืม
Attention Attention อย่าลืมไปดู One Piece Film Red ด้วยอย่าลืมไปดู One Piece Film Red ด้วย Attention
เอาค้อนทุบหัวผีกันเองนะ
มาวางไม้กางเขนแถวนั้นมันน่าจะไม่ก่อ
อ่าผมวางไปแล้วว่ามันแม่งเสียไม่ทำงาน
อุ้ย
เออวางไปวางไปสองอันแล้วนะ
พี่โยมาดูนี่ดิพี่มาดูนี่มาดูนี่
ฮะ ไหน
อืม
ไหนวะ
ตกวิทยุไป
เอ้ย
เอาไงดีพี่กิตเหลือเราสองคน
คอนฟ lict จะเดาไหมฮะ
เออ
อ่ะลองเดาดีกว่าป่ะ เดาดีกว่า
มันเหมือนมันไวด้วยนะ
เดี๋ยวตายเพิ่มกันอีก
ผมผมเดาโยไคไปก่อนแล้วกันดุจังเลยตัวแรกเนี่ย
โอเคไป let's go
ค่อยค่อยมารับพวกผมพรุ่งนี้นะ
เรียบร้อย
ไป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 เลยก็ได้ครับค่อยมารับผมพรุ่งนี้ก็ได้ฮะทำพิธีด้วย
เป็นตัวอะไรวะออนเรียวเหรอ
ฮะออริวเหรอ
โยไคว่ะ
โยไค
โยไคอ้าวแล้วผมเดาถูก
โอ้โห
หา
แล้วผมเดาถูกคืออะไร
โอ้โหเป็นผีที่มีมารยาทซะจริงๆ
ห้องอื่นไม่มีอะไรใช่ไหม
เออ
อ๋อรู้แล้วครับรู้ไหมทำไมผีถึงเบลอเพราะเขาสั่งป๊อปคอร์นลายวันพีซฟิล์มเรดยังไงล่ะ
ไอ้ยะ
เออน่า
ฮันแน
โอ้ขายเก่ง
่ ไม่ไอที่ผมฮันแน่นี่คือแบบข้างหน้าผมเลย
ขายเก่ง
อาเกนอาเกน
อ้าว